สรุปทิศทางราคาทองคำสัปดาห์นี้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา มีการประกาศราคาทองคำทั้งหมดถึง สี่สิบหก ครั้งนะครับ เป็นการปรับขึ้น ยี่สิบสาม ครั้ง แล้วก็ลดลง ยี่สิบสาม ครั้ง รวมทั้งสัปดาห์นะครับ ราคาทองคำนั้นเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำนะครับ ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนั้นก็ได้อานิสงส์จากสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับ ที่มีความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและอิหร่านเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ รวมทั้งค่าเงินบาทก็อ่อนค่าโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดหกสี่ ถึง สามสิบหกจุดแปดแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งเกือบๆจะอ่อนค่าหลุด สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทำให้ แรงหนุนราคาทองคำในประเทศนั้นปรับเพิ่มขึ้น สำหรับทิศทางทองคำในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ยังต้องจับตาสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับ อย่างใกล้ชิด คาดว่าถ้าเกิดว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นอีกนะครับ หรือว่ามีสถานการณ์ที่จะมีการตอบโต้กันไปมานะครับ ระหว่างอิหร่านและอิสราเอล ก็อาจจะทำให้ราคาทองนั้นปรับตัวพุ่งขึ้นแรงต่อไปนะครับ รวมทั้งต้องจับตาดูทิศทางของธนาคารกลางในประเทศต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการสะสมทองคำนะครับ รวมทั้งกองทุนทองคำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอย่าง เอส พี ดี อาร์ นะครับ ว่าจะมีการซื้อทองคำเข้ามาสำหรับการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังหรือไม่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ราคาทองในตลาดโลกนะครับ ถ้าเราดูราคาล่าสุดนั้นก็สามารถทำ จุดที่ขึ้นไปยืนนะครับ บริเวณที่ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดที่ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ก็คือ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ คือยืนในระดับราคานี้ได้นะครับ โดยก่อนหน้านี้นั้นทองคำขึ้นไประดับสูงสุดนั้นไปทดสอบระดับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับระดับที่มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นราคาเฉลี่ยของทองคำในปีนี้นะครับ โดย Goldman Sachs นั้นมองไว้ที่ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ซึ่งตอนนี้นะครับราคาทองคำในประเทศนะครับ ถ้าเราดูราคาปิดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ซึ่งมีการซื้อขายหนึ่งครั้งนะครับ เปิดตลาดขึ้นมาบวกอีกหนึ่งร้อยบาท ทองคำแท่งนะครับ ตอนนี้ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณนะครับ รับซื้อ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบหก บาท ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็ขายออก สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาท โดยปีนี้นะครับ ราคาทิศทางทองคำย้อนหลังนะครับ ถ้าเราดูกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ประมาณ สี่ เดือนเศษที่ผ่านมานี้ ราคาทองคำนั้นปรับเพิ่มขึ้นไปถึง แปดพันห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ต้นปีแล้วถือมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะบวกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีก สามพันแปดร้อย บาทนะครับ บวกไปเนี่ย สองปีนะครับ ถือมาก็ได้กำไรประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเศษๆนะครับ ต่อบาททองคำนะครับ ราคาทองนั้นเป็นทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าดูสถิติต่างๆนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าทองคำนั้นซื้อขายในระดับที่แพงมากนะครับ นักลงทุนก็ต้องใช้ความระมัดระวังรวมทั้งติดตามสถานการณ์ข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาทั้งทองคำในประเทศและทองคำในตลาดโลกรวมทั้งปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกันต่อเนื่องครับ